สวัสดีครับ มื้อนี้ผมครูบอมเรซซิ่งนะครับ พามาเที่ยวเมืองลาวนะครับ น้ำตกตาดฟานนะครับ น้ำตกตาด สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเที่ยวน้ำตกประเทศลาวนะครับ น้ำตกตาดฟานนะครับ อ่า น้ำตกตาดฟานนะครับ น้ำตกตาดฟาน
น้ำตกปากเส้นที่น้ำตกปากเส้น
นะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งน้ำตกด้วยครับ เดี๋ยว สวัสดีครับ อีกจุดนะครับ นี่คือคือน้ำตกตาดฟานนะครับ น้ำตกตาดฟานนะครับ ไหลตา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 นะครับ ครับ ไหลจากภูเขานะครับ
คุณพ่อครับ
ครับ นี่
จะประเมินพี่วัน กิ๊กกิ๊กน้องๆเขาลูกหล่อดีนะลูก
ฉันอยากโหน
ฉันเด็กโหน
ไปเลยครับ
จะรอนานไง
อยู่นั่งอยู่นั่นแหละลูกนั่งอยู่นั่นแหละ ผู้สาวงามอยู่บ่ลูก
ผู้บ่าวเล่ารอได้
รอรอรอ
มาแล้วครับ
เข้าไปรอ
ไม่ได้น่ากลัวเลย
โอ้ ครับ
หนูหนูหนูเคยโหนบ่อยใช่ไหมลูกนี่คนจะไปนี่นี่ถามเลยมาโหนบ่อยไหมลูก
ไปแล้วครับ
เอาเพิ่งครั้งแรกลูกเอาใจใจใจดีๆนะครับ
โหนบอ
มาแล้วครับ
ตื่นเต้นเป็นธรรมดา
สาวสวย สาวสวยไปแล้วครับ
ให้พ่อโหนแล้วพี่นนท์เป็นคนถ่าย ฉี่ราดอยู่ตรงกลางพอดี เจ๊เจ๊ถ่ายไปให้แม่ด้วยนะ เขาจะไปรอ เอาไปรอไง แล้วคนนี้ก็จะไป
ไปแล้วครับ
มันก็มีคนช่วยไป เฮ้ย ว่าท่านไปหายแล้ว
ไปแล้วครับ
ไปลงไป
โอ
เอ๊ะเขาถ่ายวิดีโอให้ด้วยนะเห็นไหม
้
เอ๊ะนั่นไป
ไปเลย
เอานวลนวลซ้อมไว้ก่อนนวลซ้อมไว้ก่อน ซ้อมซ้อมซ้อมเย็นดีจังเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวอยู่
คนที่สองครับด้านดู
มาก็ได้มาดูพ่อโหนพอดีเลยมาจังหวะ
คนที่มาโหนอ่ะ
พ่อไปถ่าย
เขา เขาไม่ได้
ได้พอแล้วมีกล่องผมโอ้พอนี่แหละ
เคยโหนนะ แล้วพ่อมีประสบการณ์เคยโหนอยู่ที่ใครบ้าง
เรามันก็มาจองได้ตั้งยี่สิบคนเลย
ใช่
ไม่เยอะไว้คือเปล่ากินก่อนหมดเออเรามากินกาแฟแล้วยามมันตาแข็งมากินโยเกิร์ต เอาไปเนี่ย ไป เออเราเข้าไปไปชูไปชูไปเห็นไหมเขาถ่ายวิดีโอให้นะ
เออ
มองกล้อง เขาเขาถ่ายวิดีโอให้นั่นมันก็เย็น ไม่น่ากลัวหรอก เออเนี่ยเขาอยากได้ภาพไง เดี๋ยวได้ภาพมันก็เห็น ไอ้จิ้มให้อยากถ่าย